นะครับ อาการดังอยู่แต่ติดติดติด ดังพุบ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  ดังเหมือนกับ พี่น้องเมื่อมันตรงล็อกแล้วเราก็ค่อยๆพยุงไปนะ เอาใช้ความร้อนมาเราก่อนดันก่อนขาหนึ่งเข้า ขาหนึ่งเข้า รู้ได้ไงมันเข้าเราก็สังเกต นะครับ เราดันอย่างนี้เราก็รู้ว่ามีตะกั่วเข้ามา เอาตะกั่วเก่าออกครับ กั่วเก่ามันออกก็ใช้กั่วใหม่ใส่แทน อย่าลืมเอากาวร้อนแปะด้วยนะครับ เข้าแล้วพี่น้อง บางทีมันใช้ได้แต่ก็จริงแต่เราต้องเปลี่ยนดูอะไรมันนะครับ เมื่อกี้เครื่องเสียงมันดังผิดสังเกตไงผมเริ่มมาแกะดูอ้าวตัวทั้งในมันบวม ตามหลักมันจะเป็นตัวนี้ครับ ไซส์มันจะเล็ก ไซส์มันจะเล็กกว่าเก่า นี่ผมมาไซส์ใหญ่ขึ้นแล้วก็ ตัวนี้ค่ามันเท่าไหร่ยี่สิบห้าโวลต์เนาะ ตัวนี้ สี่สามสิบห้าโวลต์ ใหญ่ขึ้นกว่าเก่าแล้วก็ ตัวนี้ ถ้าเปลี่ยนก็เปลี่ยนคู่กันอยู่แล้ว ทีนี้อย่าลืมเอา กาวร้อนมายิงไว้นะครับงั้นมันโยกเยกเวลามันสั่นมันเพราะมันตู้เบส อะไรทุกตัวต้องบัดกรี ให้แน่นนี่นะครับ แล้วก็ล้างด้วยน้ำ ทินเนอร์ กำลังคิดว่าจะเปลี่ยนซิลิโคน ใหม่ไหมเนี่ย เปลี่ยนยากหรือเปล่า เปลี่ยนยากไหม ลองทำท่าทำทางหมุนเอียงได้ไหมเนี่ย เมื่อกี้มันเอียง ต้องหมุนตัวนี้ออกพี่น้องแล้วก็เอียงลงนิดนึงได้อยู่ ตัวนี้ ไหนๆก็ถอดแล้วก็เปลี่ยนก็ได้ครับ หมุนตัวนี้ให้หลวมก่อน หมุนออกก่อน จริงหมุนด้านล่างก็ได้นะแต่อย่าหมุนให้เห็นด้านนี้ เอียงนิดนึงครับ หมุนได้ไหมเนี่ย เปลี่ยนซิลิโคนใหม่พี่น้อง เมื่อกี้น่าจะถอดออกแล้วนะ ฝานี้มีประโยชน์นะครับฝานี้ใส่น็อต ฝาติดซิลิโคน พอดีผมซื้อซิลิโคนมาจาก นี่ครับออก อันนี้ไม่มีแผ่นรองนะ อันนี้ไม่มีแผ่นรอง นี่ครับ ผมใช้ผ้าตัวนี้เราเช็ดครับผมไป เช็ดเลยนะครับ ดูนะครับมันเป็นจะนูนยังไงก็ไม่รู้ มันไม่เรียบ ทำให้ระบายความร้อนไม่ดีนะต้องตะไบนะ นี่ พอทำมาบางทีก็ ตกแต่งหน่อยครับบางทีของเราเองครับของเราเองครับ นี่ครับตะไบเนี่ยนะครับมันนูนๆมองด้านนี้จะรู้ว่านูนๆนะครับ ตะไบนะพี่นะ หาตัวดีๆหน่อย แบบแบบป้านๆ อันนี้เขาให้มันเรียบๆไว้ เห็นไหมพี่น้อง เห็นไหมเนี่ย มันไม่เรียบพี่น้อง ระบายความร้อนไม่ดี มีกระดาษทรายก็เช็ด กระดาษทิชชู่ เช็ดฝุ่นมันหน่อย ดูเงียบเลยครับพี่น้อง เรียบปุ๊บเลย ส่วนตัวนี้ก็เช็ด เช็ดทำความสะอาดพี่น้อง เราจะเปลี่ยนใหม่ อย่าลืมบัตรดีดีดีนะมันดีอยู่ ดูครับดีอยู่ครับ ตัวพี่ไม่มีน่าจะไม่ เพราะว่าตัวนี้ไม่เสียนะเพียงแต่ว่าเราจะใส่ซิลิโคนใหม่กัน เสื่อมสภาพ ถ้าเขาไม่ใส่แผ่นรองเราก็ต้องไม่ต้องใส่เหมือนกันนะครับพี่น้อง ไม่ได้ใส่แผ่นรองนะ ถ้ามีแผ่นรองต้องต้องใส่นะครับ นี่ครับยังยังไม่ได้ล้าง